ทำไมคุณหนูไปนานนักล่ะคะ
เมื่อกี้พี่กิ่งแก้วเพิ่งจะพูดแบบว่าอินกลับมาเร็ว
หน้าตาคุณหนูไม่สบายเลย เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยจ้ะ เหนื่อยแทบขาดใจ
แล้วนี่ตามหมอมาฉีดยาได้ยังครับ
ป้าแกไม่ยอมค่ะ ทั้งปลอบทั้งขู่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมค่ะบอกว่าจะรอคุณอินกลับมาก่อน
นมอ่อนอย่าดื้อสิจ๊ะ ถ้านมอ่อนเป็นอะไรไปสักคนหนึ่ง อินจะเสียใจแค่ไหน อินก็ไม่มีใครอีกแล้ว
นมยังไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณหนู นมยังอยู่อีกนาน นมจะอยู่คอยเลี้ยงลูกคุณหนูให้นะจ๊ะ คุณทยาค่ะ
ครับ
นมขอร้องนะคะ ขอให้คุณทยารักคุณหนูของนมให้มากๆ คุณหนูของนม มีคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งได้ค่ะ
ครับ
เอาไว้ตรงนี้จ้ะพี่กิ่งแก้วเอาไว้ตรงนี้ก่อน
แล้วคุณอินจะนอนที่นี่จริงๆเหรอคะพี่ว่าไม่ดีนะคะ
พี่กิ่งแก้วออกไปก่อนนะจ๊ะอินอยากจะพักผ่อนนะ
ค่ะ อุ๊ย
ที่นี่เป็นห้องนอนของฉันนะคุณเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
ห้องนอนของคุณก็เหมือนห้องผมอะ ผัวกับเมียก็ต้องอยู่ห้องเดียวกัน
คุณเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
ที่นี่บ้านของฉัน
ใจเย็นสิคุณ นมอ่อนก็เพิ่งบอกผมหยกๆอะให้ดูแลคุณดีๆอะ นี่กิ่งแก้วก็เริ่มจะสงสัยเรื่องของเราแล้วอะ คุณอยากจะให้ใครต่อใครรู้เรื่องของเราทั้งหมดอะ ทำร้ายจิตใจคนแก่มันไม่ดีนะคุณ กลับบ้านเถอะ กิ่งแก้วเดี๋ยวกระเป๋าไว้ให้ด้วยนะ
ค่ะ
คุณทยาคะคุณทยา คุณทยาคะ
มีอะไรเหรอครับ
คือ คุณแม่ฝากมาขอบคุณนะคะสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น
ไม่เป็นไรครับ
ถ้างั้นพรุ่งนี้วันขอเลี้ยงขอบคุณคุณนะคะ
เอาสิฮะ
งั้นพรุ่งนี้วันไปเจอคุณที่บ้าน1 ทุ่มนะคะคนดีคนดีนะคะ
ครับ
บ๊ายบายนะคะคุณทยา มองอะไรอีกิ่งแก้วไม่เคยเห็นคนหรือไง
เคยคนน่ะเคยแต่คนบ้าๆไม่เคยพอเจอแล้วเลยต้องมองให้เต็มตาหน่อยจะได้คุ้มอุ้ยบ้าบ้า
อีบ้าคอยดูเหอะเปิดพินัยกรรมเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะตบให้ฟันร่วงเลยคอยดูนะอีพวกขี้คอกฉันไล่ออกให้หมดเลย
จะคอยดูเหมือนกันไม่ล่วงจะตบคืน
อีดำ
ความจริงคุณไม่น่าแสดง lakorn พาฉันกลับมาบ้านเลย เพราะไม่ว่าจะเร็วหรือช้าคนอื่นก็ต้องรู้เรื่องเราอยู่ดี
ก็ผมอยากให้เขารู้ช้าหน่อยอ่ะ
แล้วทำไมเราจะต้องมาลำบากใจกันทั้งสองฝ่ายล่ะ
ผมยังไม่มีเลิกที่จะแต่งกับสรีวันเลยนะหรือคุณคันอยากจะแต่งกับประพลนักหนาฮะ
แน่นอน
ลุงงี้อยู่เฉยๆก็ดีอ่ะไม่ต้องมานั่งหาเลิกอะไรให้เวียนหัว คิดจะแตกหักแยกกันก็ไปก็ทำแบบไม่เหมือนเราสาบ
คุณชยา
ผมพูดอะไรผิดงั้นเหรอ
คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก
ถ้าผมเข้าใจคุณนะ ผมคงไม่มองคุณเป็นเพชรหรอก ที่แท้ก็กรวด
คุณชยา
เอาดิจะตบเตะทุบตีเชิญตามสบายเลย แล้วถ้าคุณน้อยใจในคำพูดผมนะ รออีกสักแป๊บแล้วกัน คุณก็คงจะได้สมบัติแล้ว สมบัติที่คุณแย่งกับแม่เลี้ยงคุณแทบตายอ่ะ แล้วหลังจากนั้นน่ะก็จะมีผู้ชายเนี่ยมาจีบคุณเต็มเลย รวมทั้งคุณประพลด้วย
นี่หยุดพูดสักทีได้ไหม
คนเรามักจะไม่ค่อยชอบรับความจริงกัน
ฉันไม่ต้องการฟังคำเหลวไหลจากคุณ
ไม่มีใครคิดว่าตัวเองเลวหรอก คุณเองก็คิดว่าคุณถูก แต่ผมรู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง
นี่ฉันบอกให้หยุดพูดเดี๋ยวนี้ไง
แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
ฉันทนอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ไหวแล้วฉันจะกลับบ้าน
จะกลับบ้านเหรอ เอะอะก็กลับบ้านคุณรู้ไหมถ้าคุณกลับบ้านไปตอนนี้นะเท่ากับคุณแพ้สิริวัลเต็มที่เลยนะ แล้วถ้าคุณแพ้สิริวัลน่ะ คุณจะเสียเหลี่ยมอย่างมากเลย ผมหวังดีนะ คุณทนอยู่ต่อไปอีกหน่อยเถอะ ไม่มีใครใจอะไรคุณหรอก ผมก็จะไม่กวนคุณอีกแล้ว เราต่างคนต่างอยู่
เรื่องราวหัวใจ ไม่